ยอดจองมีไว้โชว์ ยอดจดสิของแท้ วันนี้พามาเปรียบเทียบ ยอดจองภายในงาน Motor Expo และ Motor Show เปรียบเทียบยอดจดของปี 2568 ใครอยู่ที่อันดับเท่าไรบ้างไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูยอดจดทะเบียนเปรียบเทียบกับยอดจองนะครับยอดจองเนี่ยผมจะขออนุญาตอัปเดตนะฮะในช่วงของ Motor Expo ปี 2024 นะครับก็คือปลายปีที่แล้วบวกกันกับ Motor Show นะฮะในช่วงปี 2025 นะครับบวกกันทั้ง 2 งานเลย และเอามาเปรียบเทียบกับยอดจดทะเบียนในปีนี้นะฮะ10 เดือนแรกของปีนี้ ว่ามียี่ห้อไหนนะฮะยอดจองสูงๆบ้างเปรียบเทียบกับยอดจดทะเบียนสูงๆบ้างนะครับ
VETHAYA โช๊คค้ำฝากระโปรงรถยนต์ มีให้เลือกมากกว่า 600 รุ่น หารุ่นไหนไม่เจอ มาหาเรา โช๊คค้ำฝากระโปรงรถยนต์ต้อง VETHAYA
เริ่มต้นแต่ที่อันดับ 15 นะครับ ก็คือ Zeekr Zeekr มียอดจองนะฮะภายในงาน Motor Expo ปี 2024 แล้วก็ Motor Show 2025 นะครับ รวมกันอยู่ที่ 2,062 คันนะครับ ส่วนยอดจดทะเบียน 10 เดือนแรกปี 68 อยู่ที่ 2,124 คันนะครับ นี่มาดูที่อันดับถัดมานะฮะ ก็คือที่อันดับ 14 แบรนด์ Ford Ford เนี่ยมียอดจองนะฮะอยู่ที่ 2,155 คัน รวมกันทั้ง 2 งานนะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห ตัวเลขน้อยมากนะฮะยอดจอง แต่พอมาดูยอดจดทะเบียนเนี่ยโอ้โห ไปคนละโลกเลยนะฮะ ยอดจดทะเบียนของแบรนด์ Ford มีมากถึง 18,023 คันใน 10 เดือนแรกปี 68 นะครับต้องบอกว่าแบรนด์ Ford นะครับยอดขายเนี่ยกระจายทั่วประเทศแบบสุดๆเลยนะครับ นี่มาถึงที่อันดับประมาณอันดับ 13 นะครับก็คือเนต้าเนต้าทำยอดจองสูงมากเลยนะครับ มากถึง 3,235 คัน แต่ว่ายอดจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 3,077 คันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าณปัจจุบันนะฮะทางด้านของเนต้าเนี่ยก็เริ่มจะหายากกันแล้วนะครับในประเทศไทยณปัจจุบันนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับ อันดับ 12 ก็คือ Omoda and Jaecoo มียอดจองนะฮะภายในงาน Motor Expo และก็ Motor Show นะครับมากถึง 3,576 คัน ส่วนยอดจดทะเบียนนะครับมีมากถึง 4,310 คันนะครับ อันนี้คือขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นี่คือยอดจดทะเบียน 10 เดือนแรกนะครับ แต่เมื่อเร็วๆนี้นะฮะทางด้านของ Omoda and Jaecoo เนี่ยประกาศนะฮะว่าทางด้านของตัวยอดจดทะเบียนเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มรถ EV ต้องบอกว่าสุดยอดจริงนะฮะเดี๋ยวมารออัปเดตกันว่าปีนี้ Omoda and Jaecoo จะทำยอดจดทะเบียนนะครับจริง ๆ ทั้งปีได้ขนาดไหนแต่ต้องบอกว่าสุดยอดจริง ๆ นะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมา อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 11 นะครับก็คือ Mazda Mazda ทำยอดจองใน Motor Show และ Motor Expo นะฮะมากถึง 3,862 คัน มียอดจดทะเบียนจริง ๆ นะครับอยู่ที่ 3,811 คันนะครับโอ้โหต้องบอกว่ายอดจองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะนะฮะ3,000 กว่าคันแต่ยอดจดทะเบียนจริงๆเนี่ย6,000 กว่าคันเลยนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 10 แล้วนะครับอันนี้ต้องบอกว่าตัวเลขมหัศจรรย์มากก็คือ Isuzu นะครับ Isuzu มียอดจองภายในงาน Motor Expo และก็ Motor Show นะครับอยู่ที่ 4,931 คันนะครับรวมกันทั้ง 2 งานเลยนะครับ 4,900 คัน แต่มาดูยอดจดทะเบียนเนี่ยโอ้โหคุณพระไปนู่นเลยนะครับ 57,041 คัน โอ้โห นี่ขนาดว่าเบาๆเบาๆของปีนี้นะฮะ ในปีก่อนๆเนี่ยอีซูซุแกซัดไปเป็นแสนนะครับ ยอดจดทะเบียนเนี่ยแสนกว่าคัน แต่ปีนี้ต้องบอกว่ายอดจดทะเบียนอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ถึงแม้จะไม่เยอะเนี่ยก็ระดับ 57,000 คันเลยนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดในอีซูซุอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 9 นะครับ ก็คือนิสสัน นิสสันมียอดจองภายในงาน Motor Expo และก็ Motor Show นะฮะรวมกันอยู่ที่ 5,358 คัน แต่ยอดจดทะเบียนโอ้โหถือว่าเยอะน่าดูเหมือนกันนะครับ 7,746 คันเลยสำหรับแบรนด์นิสสันนะครับนี่เรามาถึงที่อันดับ 8 กันแล้วนะครับก็คือ Mitsubishi Mitsubishi มียอดจองนะฮะภายในงาน Motor Expo และก็ Motor Show รวมกันนะครับอยู่ที่ 7,000 กับอีก 7 คันเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าก็ถือว่าเยอะมากๆนะฮะแต่พอมาดูยอดจดเนี่ยโอ้โหไปคนละโลกเหมือนกันนะฮะยอดจดทะเบียนมีมากถึง 23,297 คันเลยทุกท่านโอ้โหเยอะแบบมากๆสำหรับ Mitsubishi นะครับนี่มาถึงที่อันดับถัดมาอันดับ 7 นะครับก็คือ Great Wall Motor Great Wall Motor มียอดจองเยอะมากคุณสมัยครับพุ่งขึ้นมาถึงอันดับ 7 เลยนะครับยอดจองใน Motor Show และ Motor Expo ของ Great Wall Motor มีมากถึง 7,019 คันนะครับแต่ว่ายอดจดทะเบียนก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพื่อนสมัยครับยอดจดทะเบียนไปนู่นเลย 11,491 คันทุกท่าน 11,000 คันนะครับต้องบอกว่า Great Wall Motor เนี่ยสุดยอดมากๆเพราะว่ามีทางด้านของแท้ง300นะฮะเข้ามาเนี่ยโอ้โหสุดๆจริงรถเทพจริงๆนะครับแต่นี่ขอย้ำอีกทีนึงนะฮะนี่คือยอดจดทะเบียน 10 เดือนแรกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้มาถึงที่อันดับถัดมานะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 6 ก็คือ MG MG มียอดจองโอ้โหสูงมากเลยนะครับในงาน Motor Show และ Motor Expo รวมกัน 2 งานนะครับมากถึง 9,221 คัน 9,000 กว่าคันทุกท่านยอดจองนะฮะแต่พอมาดูยอดจดทะเบียนนะฮะโอ้นี่ก็ต้องบอกว่าสุดจริงนะฮะ MG มียอดจดทะเบียน 10 เดือนแรกปี 68 มากถึง 20,215 คันโอ้โหยอดจดทะเบียนนี่ของแท้คุณสมัยครับ MG แกขายดีจริงนะฮะยอดจดทะเบียนระดับ 20,000 คันใน 10 เดือนแรกเท่านั้นแล้วรอดูอีก 2 เดือนสุดท้ายนะฮะยอดจดทะเบียนคาดว่าจะพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนสำหรับ MG นะครับทีนี้มาถึงที่อันดับถัดมากันครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 5 นะครับก็คือ Deepal ทำยอดจองภายในงาน Motor Expo แล้วก็ Motor Show นะฮะรวมกันมากถึง 9,345 คันนะครับโอ้ 9,000 กว่าคันเลยดีพอที่สุดยอดเลยนะครับแต่พอมาดูยอดจดทะเบียนนะฮะยอดจดทะเบียนนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับทางด้านของแบรนด์ดีพอนะฮะรวมกันทั้งดีพอทั้งฉางอันและก็อวตารนะครับรวมกันเนี่ยมียอดจดทะเบียนมากถึง 16,627 คันนะครับโอ้โหยอดจดทะเบียนทะลุหมื่นคันเลยนะครับต้องบอกว่าดีพอเนี่ยเป็นรถที่เท่มากเลยนะครับค่อนข้างจะสวยมากๆโดยเฉพาะทางด้านของฉางอันลูมินเนี่ยกันเรสซิ่งชอบแบบสุดๆเลยนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาฮะอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 4 แล้วนะครับก็คือ GAC Aion GAC Aion นะฮะมียอดจองมากถึง 16,886 คันนะครับ GAC Aion เนี่ยต้องบอกว่ามียอดจองสูงมากเลยนะครับในงาน Motor Show และ Motor Expo นะครับโปรโมชั่นนี้ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆเลยนะครับสำหรับ Aion แล้วมาดูยอดจดทะเบียนนะฮะ10 เดือนแรกปี 68 มียอดจดทะเบียนอยู่ที่ 11,154 คันเพื่อนๆสมัยครับ 10,000 กว่าคันเลยนะฮะนี่ต้องบอกว่ายอดจดทะเบียนสูงมากเลยสำหรับ GAC Aion นะครับและนี้มาดูที่อันดับถัดมาอันดับ 3 กันแล้วนะครับอันดับ 3 ก็คือ Honda เนี่ยทำยอดจองภายในงาน Motor Show และ Motor Expo รวมกัน 2 งานนะครับมากถึง 11,029 คันนะครับสำหรับแบรนด์ Honda อยู่ที่อันดับ 3 นะครับแต่ขออนุญาตพามาดูตรงนี้เพื่อนสมัยครับยอดจดทะเบียนโอ้โหพุ่งกระฉูดเลยนะฮะยอดจอง 11,000 คันแต่จดทะเบียนไป 60,000 กว่าคันมียอดจดทะเบียนมากถึง 62,780 คันทุกท่าน Honda สุดยอดจริงนะฮะ 10 เดือนแรกเท่านั้นนะครับแกไปแล้ว 60,000 กว่าคันต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองของ Honda จริงๆนะครับและถ้าดูตัวเลขตรงนี้นะครับตัวเลขตรงนี้คือ Honda แกแซง Isuzu ไปแล้วขึ้นไปอยู่อันดับ 2 ของยอดจดทะเบียนสูงที่สุดในตลาดประเทศไทยเรานะครับซึ่งปกติภาพนี้ผมว่าหลายท่านไม่น่าจะเคยเห็นมาก่อนเพราะปกติอันดับ1นะฮะขออนุญาตบอกแบบนี้แล้วกันอันดับ 1 ต้องเป็น Toyota อันดับ 2 ต้องเป็น Isuzu เท่านั้นนะครับเป็นอย่างนี้มาตลอดกาลแต่ปีนี้นะฮะ Honda แกแซงขึ้นมาอันดับ 2 ได้เฉยถือว่าสุดยอดจริงนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอันดับ 2 กันนะครับอันดับ 2 ยอดจองสูงที่สุดนะฮะในช่วงของงาน Motor Show และ Motor Expo ก็คือ BYD นะครับ BYD ทำยอดจองเอาไว้ที่นะฮะ 17,395 คันนะครับอันนี้คือยอดจองของ BYD บวก Denza นะครับแล้วก็อ้างอิงจากตัวเลขที่นั่นของผู้จัดงานเป็นผู้แจ้งนะครับยอดจองที่ 17,395 คันโหถือว่าเยอะมากๆเป็นอันดับ 2 ของประเทศไทยเราเลยนะครับแล้วมาดูทางด้านของตัวยอดจดทะเบียนนะครับ10 เดือนแรกก็บอกว่าโอ้โหเยอะมาก BYD นะฮะยอดจดทะเบียนมีมากถึง 39,149 คันเลยทุกท่าน 39,000 คันนะฮะต้องบอกว่า BYD นี่มาร้อนแรงแบบสุดๆปีนี้นะครับและในช่วงของงาน Motor Expo ที่ผ่านมานะฮะในงานล่าสุดอันนี้ยอดไม่ได้รวม Motor Expo ในงานล่าสุดนี้นะครับต้องบอกว่ายอดจองดิพุ่งกระฉูดเลยนะครับแต่เพื่อนสมาชิกอย่าพึ่งนะฮะ BYD ยังไม่จบนะครับตอนนี้เขาต่อแคมเปญให้อีกถ้าใครอยากได้รถ BYD นะครับยังต่อแคมเปญไปจนสิ้นสุดปีนี้เลยนะครับโปรโมชั่นเดียวกันกับ Motor Expo เลยถ้าใครสนใจนะครับสอบถามด้านหน้าโชว์รูมได้เลย BYD ณปัจจุบันยังเดือดไม่หยุดนะครับต้องบอกว่าสุดๆจริงๆเพราะณปัจจุบันนะ BYD ลดกระหน่ำทุกรุ่นจริงๆสุดยอดมากๆนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอันดับ1แล้วนะครับอันดับ1นี่ก็คือ Toyota นะครับ Toyota ทำยอดจองภายในงาน Motor Expo นะฮะกับ Motor Show นะรวมกัน 2 งานนะครับอยู่ที่ 18,116 คันทุกท่าน 18,000 คันนะฮะต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเราเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับสุดๆจริงๆนะครับอันนี้คือยอดจองนะภายใน Motor Expo 2024 แล้วก็ Motor Show ปี 2025 นะครับแต่เพื่อนสมาชิกมาดูยอดจดทะเบียน 10 เดือนแรกของ Toyota กระซิ่งเห็นตัวเลขตอนแรกเนี่ยแทบจะตกเก้าอี้เพื่อนสมาชิกครับมียอดจดทะเบียน 10 เดือนแรกมากถึง 197,456 คันเกือบ 200,000 คัน โอ้โห จะบ้าตายโตโยต้ายอดจดทะเบียนอะไรจะเยอะขนาดนั้นนะครับ ยอดจองภายในงานเนี่ยอยู่ที่ 18,000 คันนะครับ แต่ยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 197,456 คัน เฉพาะ 10 เดือนแรกเท่านั้นทุกท่านโตโยต้าโอ้โหดของแท้เลยนะครับ และทางด้านของโตโยต้าเนี่ยในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ เพิ่งจะเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น Toyota Hilux Travo ยอดจองสนั่นหวั่นไหวแน่นอนนะครับ เฉพาะภายในงานปีนี้ทางด้านของ Toyota นะฮะ Motor Expo ปี 2025 เนี่ยยอดจองทะลุหมื่นคัน อันนี้เฉพาะในงานอย่างเดียวนะ ยังไม่รวมทั่วประเทศนะครับ ซึ่งคันเล็กที่บอกนี้แล้วกันว่าทั่วประเทศก็ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ายอดจดทะเบียนเยอะจริงๆ ปีนี้คาดว่ายอดจดทะเบียนของ Toyota ทะลุ 200,000 คันสบายๆนะฮะ มาดูกันแล้วกันว่า 200,000 เท่าไหร่นะครับ ถือว่าสุดจริงๆ และนี่คือยอดจดทะเบียนกับยอดจองเปรียบเทียบกันนะครับ ใครชอบรุ่นไหน ใครชอบยี่ห้อไหน ณ ปัจจุบันเนี่ยหลายๆค่ายนะครับยังมีโปรโมชั่นเหลืออยู่นะครับเข้าใจไหมครับ ในด้านหน้าโชว์รูมนะ ถึงแม้จะจบงาน Motor Expo ไปแล้วนะครับ บางค่ายก็ยังต่อโปรโมชั่นอยู่ หรือบางค่ายเนี่ยใช้โปรโมชั่นแคมเปญเดียวกันเลยนะครับ แต่ก็มีบางยี่ห้อนะฮะที่จบงาน Motor Expo ไปแล้วขึ้นราคาเลยนะฮะ อย่างเช่น Omoda NJ คู่เนี่ย ถ้าใครจองทันภายในงานนะฮะ540,000แต่ตอนนี้แกขึ้นราคาไป 500,000 ปลายแล้วนะครับ โอ้เสียดายจริงๆ ถ้าใครทันนี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ